เฮ้ยกี่เดือนแล้ววะโก้ที่แอดมินแม่งบิดการอัปเดต Blox Fruits เราก็เลยอัปเดตเองแม่งเลยใช่ป่ะโก้ หยอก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 นะครับไม่ใช่
เฮ้ย
map ผมนะครับอันนี้ Crystal Shop ร้านเติม Robux rate สุดคุ้ม มีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ และหาของ map Blox Fruits รับกด game pass map kinglegacy Blox Fruits และ map ต่างๆอีกมากมาย แถมยังมี Roblox toy code อีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น face code หรือว่าเป็น toy code ที่มีทั้งแบบสุ่มและแบบซื้อและสำหรับใครต้องการหาไอเดียไว้เล่น ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits หรือ King Legacy ทางร้าน Crystal Shop เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปใช้บริการกันได้ที่ Crystal Shop เอาล่ะคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะฮะเข้าสู่เกม Blox Fruits เถื่อนอีกแล้วนะครับขอย้ำนะครับว่าเถื่อนนะฮะนั่นก็คือไม่แท้นะครับเพราะงั้นไม่ต้องมาแบบว่าพี่เป็นแอดมินใช่ไหมครับใช่ครับผมเป็นแอดมิน ใช่ครับผมเป็นแอดมินนะครับแต่เป็นแอดมินเติมนั่นเองนะฮะโอเค วันนี้นะครับมีโยรุอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็อัปเดตเกาะเข้ามาใหม่นั่นเองเดี๋ยวเราเนี่ยมารีวิวไปทีละอย่างกันเลยแล้วกันนะครับไหนๆ Blox Fruits ก็มาอัปเดตนะครับพวกเราก็ขอมาเล่นเถื่อนรอสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็คงจะอัปเดตแหละนะครับไม่นานตอนนี้ในเซิร์ฟนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ V นะครับปกติเราจะไปเซิร์ฟรวมเนี่ยเพื่อที่จะไปแกล้งผู้เล่นนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้ไม่มีผู้เล่นนั่นเองนะครับเพราะว่า map เนี่ยมันไม่ใช่ map แบบเปิดแบบสาธารณะจริงๆเปิดสาธารณะนั่นแหละนะครับแต่ว่าไม่ค่อยมีคนรู้นั่นเองนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีคนแจกผมก็ไม่แจกเหมือนกันนะครับอย่างที่ผมบอกไปหลายๆคลิปเลย ตอนนี้มันมีสิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คืออันนี้โก้ ดาบอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรน่ะอ๋อ
ไม่รู้อ่ะมันเป็นดาบแล้วไม่รู้อ่ะก็ ลองดิลองออกมาดิ
ไอพี่มัน ชื่อดาบอะไรเอ้ยเดี๋ยว
มันชื่อว่าไอซอสดาบน้ำแข็งเว้ยแต่ว่าไม่มี skill แล้วเอา โอเคผมแปลงร่างได้นะครับแล้วผมก็จะสามารถ บินได้ด้วยโก้รู้ไหม
เฮ้ย
มันบินนะ มันไม่บินนะ พิมพ์ผิดเด้อ
หน้าแตกหน้าแตกหน้าแตก
โก้มันไม่บินนะเฮ้ย
หน้าแตก
มันบินไม่ได้โก้ นี่ไง มันเหมือนแบบเห็นป่ะโก้มันเหมือนกำลังบินอยู่ก็เห็นไหมดูขาดูขา
เออ
เห็นป่ะ
มันก็เป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอวะ
เออ
ไม่รู้อ่ะเนี่ยปกติต้องบินไม่ใช่เหรอวะอ๋อต้องเงยหน้าขึ้นหรือเปล่า ไม่บินนะ
อะไรวะ
แย่
มันไม่ทิ้งเนี่ย
แย่ละอับอายขายขี้หน้าโอเคครับดีละเดี๋ยวเรามาทดสอบใหม่แล้วกันนะครับจริงๆมันบินนะเดี๋ยวต้องพิมพ์ว่าเบลแมนวะเบลแมนหรือเปล่า อ่ะ
บอลแมน
แล้วก็ FLY แล้วก็ตกใจปุ๊บ
บอลแมนไฟเฮ้ยอ่ะ
ไม่บินไม่บิน อาจจะแย่แล้วก็ แย่แล้วไม่บินว่ะ โอเคครับช่างมันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่านะฮะแป๊บนึงขอรีตัวก่อนมาละมาละมาละโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูดาบที่เป็นไฮไลท์เลยแล้วกันนี่นะครับก็คือดาบโยรุสีลุงนะครับเวลาฟันไป
วะ
นี่นะครับเป็นอย่างนี้เลยดู skill นี้นะครับนี่จริงๆมันก็เหมือนกับโยรุเขียวนั่นแหละนะฮะแต่ว่ามันเนี่ยจะเปลี่ยนแค่สีนั่นเองนะครับมันก็ไม่ได้ต่างอะไรเลยเอ้ยโก้
มัน
เราทดสอบ damage ไหมเฮ้ย
อ่ะ damage
เดี๋ยวพี่ลองเอาเลือดลองเอาเลือดแบบ
นี่เนี่ย
SP ใช่ป่าวะ ลืมไม่ได้ใช้คำสั่งนานนะครับหน่วย10ร้อยพันหมื่นพี่ไอโก้ไป10,000อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยมาฟันดูเลยแล้วกัน
ตายแล้ว
เฮ้ย ไม่เข้า
ไม่พี่ปาดไม่โดน
<laughs> โดนดังเจือกเลยเมื่อกี้ เนี่ย อุ้ย เฮ้ย damage ทำไมมันรู้สึกกังๆวะก็เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ลองเอาแบบ triple คาตานะเอ้ยจริงๆมันมีคาตานะใหม่มานะโก้เนี่ย3ดาบเนี่ยเห็นปะ เนี่ย
อ๋อเนี่ยมันจะเอ้ยเฮ้ย
แล้วก็เนี่ยฟึบ
เฮ้ย
เห็นปะ
เฮ้ยเท่ว่ะเท่ว่ะเฮ้ย
นี่
เฮ้ยเท่ว่ะ
มันเป็นสีแดงด้วยนะครับ นี่นะเห็นปะปกติมันจะเป็นสีอันนี้ใช่ปะสีอะไรนะสีน้ำเงินนี่ครับ
damage เหรอ ไม่ได้นะพี่ ไม่ได้นะพี่เวลาพี่ปล่อยออกไปมันเหมือนฝนตกเลยว่ะ
ใช่เหรอ
ลองดูดิ เนี่ยผมปล่อยโดนดิมันมีฝนตกป่ะ
ใช่มันเป็นลายๆเหมือนฝนตก นี่นะครับประมาณนี้นะฮะทีนี้เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาลองกับโยรุ3เล่มเก่านะครับอยู่ไหนวะโยรุเรา โยรุอ้าว ตอนนี้กลายเป็นโยรุแบบเรื่องแสงโอ้โห
โยรุ
พี่
โยลุงอะโยรุลุงนะเป็นคน
นี่ไงอำนาจ <laughs> อำนาจแอดมินโอเค
ยี่ไม่ใช่ละ เมื่อกี้ไม่ไหน
แล้วก็อย่างต่อไปก็คือเกาะโก้เกาะใหม่ โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูเกาะใหม่แล้วกันนะครับโดยที่เราต้องบินไปนะเพราะว่าถ้าเดินไปก็คงจะนานนะครับ
อ๋อแล้วผลแล้วนี่ผมมา
เอาไปแล้วก็ทำอะไรอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ย ก็ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันมี skill ขึ้นมา
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันเป็นผลน่ะ
ผลอะไรวะ
ตัว W อ่ะ W อ่ะ W มันชื่ออะไรเนี่ย W I I N เนี่ย
หา WIN ไหนวะ
เนี่ยนะก็ skill
อ๋อผลอันนี้เหรอ
เออใช่ใช่
อ๋ อนี่อันนี้อ๋อเห็นละ นึกว่าผลใหม่มันคือนี่ไงที่เราเคยอันนี้ไปแล้วมันคือ
ผลอะไรอ่ะพี่
อะไรวะ <laughs> ช่างมันเถอะโก้อะไรที่เราไม่รู้เราไม่ต้องพูดหรอกไปเดี๋ยวเราเพิ่ม speed ให้โก้ด้วยวะ เพิ่ม speed
โอ้ยมันช้าจังวะ
ให้โก้มันต้องพิมพ์ว่าอะไรวะ แล้วก็เป็น200ไปอ่ะเร็วขึ้นไหม
โอ้ยไม่เร็วขนาดนั้นนะ
แต่ก็ใช้ไปเถอะเรื่องมาก
แต่ก็พอได้ เอออันนั้นเป็นตรงไหนอะพี่
มาเดี๋ยวพาไปจริงๆพี่ไปก่อนแล้ว warp โก้ไปก็ได้นะง่ายด้วย
อ่า แต่อยากเดินทางครับอยากเดินทางครับพอดีเป็นลูกเรือครับ
นี่เป็นไก่
เดินเดินเองเดินเดินเองกันมากกว่านี้
เนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยเห็นปะหน้านี้เลยหน้าเกาะนี้เลย
อันนั้นเหรอ
ตรงกลางเลยเนี่ยหน้าปราสาทเลย
อะไรอ่ะ
เกาะไม้
ไม่พี่ก่อนอะไร
เห็นยัง
เฮ้ยแล้ว
เกาะอาราบัตตากับเกาะอาลอง รวมกัน
เออว่ะไอ้นั่นมันอยู่ติดกันวะอันนี้คืออะไรเนี่ย
ใช่ โก้เดี๋ยวพี่พามาดูอะไรดูปะอยู่ไหน
มีบอสด้วยอยู่นี่อยู่นี่
ลงมา
อยู่ไหนอ่ะ
ข้างล่างเนี่ย
อันนี้คือลิงเหรอ
โก้มั้ง มาพี่อยู่นี่พี่อยู่นี่เห็นไหมเห็น skill ดาบไหม
อะไรละ
มา
เหมือนเขาจะทำจุดฟาร์มอ่ะพี่
เออมันจุดฟาวอ่ะน่าจะไปเอามาจากแบบในแบบนึงนี่โก้เห็นด้านหน้าแล้วปะไอตัวที่มันกระโดดอยู่นั่นน่ะ
เฮ้ยรีมูรู้
ริมูรุจ้องจะเล่นคุณ
เฮ้ยมัน เฮ้ย
ก็ริมูรุจ้องจะเล่นโก้นะลองเข้าไปอยู่ใกล้ๆมันดิ
พี่ราคาไป โอ้ยพี่ผมติดบั๊กติดต้นไม้
เข้าไปเลย เอาดิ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 
โอ้ย มันดึงไม่ได้เอ้า
เอา
ไม่ได้ไปเรื่อง
เฮ้ยมันหนีไปไหนนะอุ้ย
ตับ
โก้จัดการริมูรุก่อน
ดีนะ
สามดาบดิสามดาบโชว์
เนี่ยมันใช้
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ตัวเนี่ย
โก้รีตัวเดี๋ยวพี่ดึงกลับมาใหม่ไปรีตัวเดี๋ยวพี่ดึงมา
ไปเลยพี่
<laughs> ว่าแต่ดึงกดอะไรบลิงใช่ไหม <laughs> ลืมทุกอย่างเลยนะครับไม่ได้เข้ามาเล่นนานแล้วก็
มันไม่ได้ใช้อำนาจนานใช่ปะ
ไม่ได้จำนาดนาน
เดี๋ยวนะเออนะไม่ได้ใช้อำนาจนานในการเอาไปเกลียนเด็กน้อยดึงอ่ะ
กำลังดึงเนี่ยมายังเออ
เออ
เอามันดิจัดการริมูรุดิ
ไหน
เนี่ย
มันอยู่ไหน
อยู่ด้านหน้าเนี่ย
นั่นน่ะเหรอมันตีแรงไหม
เออนี่แหละ ไม่รู้อ่ะทำไมโยโร่เรามันรู้สึกมันไก่ๆนะก็ ดิ
มันอยู่ในมือคนหลอกยัง
โซกัง เราฆ่ามันให้ได้ดิต้องฆ่ามันให้ได้นะก็ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คิดว่า มันตีแรงไหมมันตีแรงไหม
ไม่รู้ ลองหน่อย อุ้ยโอ้ยถ้าไม่มีเลือดพี่น่าจะตายไปแล้วดีนะพี่ <laughs> มีอำนาจ
มันถ่าย
เลือดพี่100,000ไงก็ไม่ใช่ก็เราไปยืนให้มันทุบดูดิ
ได้มันจะขนาดไหน
เอ้ยแล้วมันจะตามพี่คนเดียวริมูรุจ้องจะเล่นพี่ก็
โอ้พี่มันตก
ดูดิเฮ้ยเลือดโก้เป็นหมื่นเลยนะดูมันตีดิแม่งแรงกว่าโยรุอีกก็
ไม่มันตกเยอะ พี่ผมตายมันไม่ตีผมตายแบบ ดึงใหม่ครับดึงใหม่ดึงใหม่
ได้คำน้องได้คำน้อง
ไม่ครับดึงใหม่ อันนี้คืออะไรเนี่ย
เข้ามา เอาต่อไหมเอาต่อไหม
เอาไม่ได้ตายจริงเหรอพี่
เออ
เอา
หาโก้ตายเหรอ
เฮียค่ะผมตาย
เอาก็ไม่มีเลือดนี่หว่าลืมไปถ้าโก้ตาย
เสียเลยพี่
เฮ้ยริมูรุมันจ้องจะเล่นพี่เกิดยัง
มาเอามาผมกลับเลยพี่
ตายนะ หนีไปเดี๋ยวพี่แทงให้
เอาเลือดให้ผมด้วยต้องการเลือดพี่ชาตินี้ผมอยู่ไม่ได้ต้องไม่มีคุณ
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนอ่ะโอเคให้ละ
แล้วก็ตาย
บินแม่งเลย <laughs> ไม่ไหวแล้วบินเลยขอบินเลยแล้วกัน <laughs>
พี่เอาให้ตายจริงเหรอพี่
เออลองดูถ้ามันตายเราจะได้อะไร
ไม่ได้หรอกมาพี่ผมอะ
โอ้เราเพิ่ม damage ให้ตัวเองได้ป่าวะ
ไม่ได้เกณฑ์นี้มันจะโอ้ย
โกโก้มันมีส่วนอะไรด้วยไม่รู้อ่ะโก้ตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตายง่ายขนาด
ไม่มันมีส่วนอะไรไม่รู้อ่ะริมูรุมันปล่อยออกมาเหรอเหมือนสลามตัวน้อยๆอ่ะ หรือโก้
อันนี้เอาก้อนเชื้อฟ้าเนี่ยเหรอ
โก้ใช้พลังเหรอ
ใช่พี่ผมใช้พลังตอนมา
อ๋อพลังโกโจใช่ป่ะ
ใช่พี่พลังของ
ดูมันกระโดดโคตรสูงอ่ะโกโจซาโตรุอ่ะ
ใช่พี่มันเป็นพลังของนารูโตะพี่
เออน่าเกลียดว่ะ
เฮ้ยตีไม่เข้าบอกว่าวะเฮ้ยทำไมผมรู้สึกมันตีธรรมดาไม่ได้อะ
ได้ต้องได้
ที่ธรรมดาไม่ได้
ได้ เนี่ย เฮ้ย
ดาบโยโรไม่เป็นไรวะ
โก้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 พี่จะรู้กำไล่ฟันมัน
ผมใช้ว่า
เออ
ไม่ใช่ผมไปตี ยังเลยดาบอีกอ่ะ
ก็พี่ว่าเราต้องใช้เกียร์สี่ละ
เอาผมเนี่ย
ฮะ
เอา
อะไรก็
ไหนแล้ววะ เอาไปมองดิเรานอกแบบ
คืออะไรวะ
พี่
เฮ้ย
ลองเรียนฟัง
โอ้พี่โดน skill ตัวเองทำตกน้ำขึ้นมาใหม่แล้ว
พี่
แย่ว่ะ
ดึงกลับหน่อย
โอ้ต้องดึงอีกแล้ว
ผมว่าไปที่อื่นเมื่อกี้นี่เราไปเกิดใหม่มา
เดี๋ยวพี่สู้เองก็เดี๋ยวพี่สู้เองพี่ห้าวพี่เก่งอ่ะเออพี่เก่งมากเลย
ขนาดนั้นเลยวะ ความช่วยเหลือจากชายผู้นี้
เป็นไงก็
อันนี้คือหมัดนี่ มันเป็นหมัดธรรมดาใช่ปะอันนี้มันเป็นหมัด
มันเจ็บบ้างไปวะถ้าโดน
ธรรมดาใช่
skill นี้เข้าไป โอ้ยได้อยู่มั้ง
อ่ะ ผมลองเอาได้ไหมผมลองเอา
เดี๋ยวกูลองดูลองโดน skill พี่ดีว่าโก้เจ็บไหม
เอาดิต่อยมาดิ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
แล้วต่อยไปทำไมวะ
ไม่อะผมเอามาตาไม่ใช่เหรอ
เลือดไม่ลดเลยเหรอโก้อุ้ย
รถดิ
ลดเหรอ
ก็บอกผมเอามาตะผมไม่ได้เอามาตะเป็นผมเอามาตะพี่เป็นคนเสกให้ผมจะไม่ได้เหรอ
อ๋อ เมื่อกี้โก้ลดเลือดลดอยู่ใช่ปะ
เออ
โอเคแปลว่าสแปมต่อยได้โก้ก็บินขึ้นมาแล้วก็ช่วยพี่ต่อยดิใช้ skill Z อะโก้เป็นเกียร์ห้าดิโก้เป็นเกียร์ห้าดิ
อันไหนอะ
เกียร์ห้าไงไม่รู้
อันไหนล่ะ
อันไหนวะ <laughs> นิกะ thunder อันแรกอะกดเข้าไปเลยกดเข้าไปในกระเป๋า
อะไรอะ แล้วไงต่อใช้ไม่ได้อ่ะ
หรือนั่นแหละ แล้วก็กระทืบมันกระทืบมัน
แล้วไงต่อพี่เปลี่ยนแล้วไงต่อ
เปลี่ยนแล้วก็ใช้ skill ใส่มันดิ
skill อะไรล่ะ
skill X หรือเปล่า
ผมใช้ skill อะไรไม่ได้
<laughs> กำแล้วก็
ผม
พี่เองโก้ไม่ไหวพี่เองโก้
ไหวพี่อันนี้คืออะไรเนี่ย
กลับร่างหรือเปล่า
เอาพี่เสกอะไร
พี่แปลงร่างละพี่มาละพี่เป็นยาแล้วก็ไหนมันอยู่ไหน โอเค
เฮ้ยอุ้ย
มาแล้วครับ
มากแรงมากแรงมาก แรงมากแรงมากแรงมาก
ฟืบ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ สแปมเลยครับสแปมเลยครับ นิกะ vs ริมูรุ
เรื่องนี้การเป็นนี้อยู่
<laughs> นี่ไงก็ดูไม่ต้องเป็นอะไรทั้งนั้นน่ะฮะสรงสราม
โหด ไอ้โหด
อ่ะมันตายยังเฮ้ยใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
ตายใช่ปะ ไม่ตายแล้ว
จัดการมันด้วยโยรุไปโก้เอาตายแล้วเหรอ
ไม่ได้เลยพี่
เออไม่ drop ของโอ้เดี๋ยว drop ขี้ไก่หยอกหยอกหยอก
อะไรรู้เรื่องอะไรพี่
มันก็ไม่ควร drop อยู่แล้วว่าโก้แบบอย่างงี้ยังหวังอะไรวะเรื่องอะไรวะเนี่ย
มันคือ
เฮ้ย โก้ไอ้นี่
อ่ะเดี๋ยว
quest อะไรอ่ะ
เอ้ย นี่เห็นไหม
กดดูดิ
อ่ะ
starter character มันน่าจะเป็นตัวเริ่มต้น
พี่ทำไมผมมันเป็นเวียดนามอ่ะ
<laughs> เวียดนามโอ้ตรงนี้มี set spawn ด้วย
ภาษาเวียดนามวะเดี๋ยวผมลองคุยกับมันดิ โอเคบรเอาแล้วไงต่อ
ไปตรงนี้เหรอโก้ ข้างในปราสาทของอาหลอง ไม่มีอะไรเลยเว้ยตรงนี้ โอเค
โอ้โอ้โอ้ ในภาษาเป็นสิ่งที่พี่มีความไปยุ่งอยู่พี่
ทำไม ขอดูหน่อยสิ
อะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโจโจ้โจทาโร่ไม่ใช่ใครวะ
เฮ้ยนี่มัน
มันคือใครอะโก้โจทาโร่ไม่ใช่เหรอ
จาพิฆาตอสูรน่ะเออ
มันตายยัง โหเลือดมันไม่ลดเลยโก้ไม่ยุ่งเรื่องนี้พี่ไม่ยุ่งเฮ้ยโก้ตรงนี้มีบอส
ตาย อะไรอีกวะ
ตรงนี้มีบอส
ตรงไหนอีก
เอา
ต้องลองกันเหรอ
โก้หาย
นี่คืออะไรนี่
ไม่รู้อ่ะ <laughs> เจ้าหนีมา
เฮ้ยอันนี้มัน
ไม่ใช่ <laughs> ภาษาเวียดนามนี่
ช่องมาเฮ้ย
ไอโก้ทำไงกับมันดี โอ้ฝนบ้านผมตกละโอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าเพียงเท่านี้นะครับในคลิปนี้ใครชอบฝากกดไลค์พวกเราด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับหวังว่าอัปเดตหน้ามานะครับจะสนุกนะฮะสำหรับ
มันตีไม่ได้
Blox Fruits แท้นะจุ๊บมัว